ต้านคุณอิงฟ้าได้แล้วนะคะ
ใช่ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง
พี่ต้องสู้
คุณพี่สู้คุณ
ฮึบไว้พี่ห้ามยิ้มเด็ดขาด
เขาจะยิ้มเพราะหล่อนเนี่ยแหละ
เก็บไว้ หยุด สู้เขา
สู้
เก่งมาก
สู้
ต่อไป
โอ้ย
โอ้หมาย
โอ้โห
ห้ามยิ้ม
ช็อตนี้
เอาห้ามยิ้ม
ช็อตนี้กูตาย
ฮึบโอ้ my god ห้ามยิ้ม ห้ามยิ้ม Oh no Oh no
อย่าให้เห็นฟัน
อย่าถอยค่ะ อย่าถอย
พี่เดินเข้าเลยค่ะ เป็นหนูหนูเดินเข้าแล้วนะ
จริง อย่ายอม อย่ายอม
เดินเข้าไปเลยพี่
นี่ฉันเล่นเกมนี้ไม่ได้เพราะว่าฉันหุบปากไม่ได้
ตำแหน่งอยู่ไม่นาน
พี่ทำได้
ไม่แต่ใด ๆ คือจีน่าเชียร์มวยอยู่เหรอ งงมาก
ไม่ละข้างๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เขาไม่ยอม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องตัดเวลาเพียงเท่านี้
โอ้หมาย ต้องมีรางวัลให้แล้วแหละ
เธอเธอถ้าเป็นปัก
เออ พี่อิงฟ้าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ฉันบอกเลย
เอ้
จะวอกแล้ว
ย
เตรียมยาดมด้วยค่ะ
อย่า
พยาบาล โอ้ my god
อย่าอย่าอย่า
โอ้ my god
อย่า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 
อย่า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  อย่าอย่าอย่า
โอ้โห เอาละครับ ท่านผู้ชม
ปริ่มแล้วนะตอนนี้
จ้องตาก็แล้ว
ยิ้มให้ เดี๋ยวขอขอเก็บข้างๆ
มันเห็นมีวีแวว
เฮ้ย เฮ้ย
เออ เดี๋ยวไปนอนก่อนนะทุกคนไป
เสร็จแล้วเรียกด้วยนะคะ
เสร็จแล้วบอกนะ
อ่ามีฝ่ายแพ้สักทีนะคะ
โอ้โห เก่งมากจริงๆ เก่งมาก
คอนแทคเลนส์พี่ฟ้าแห้งแล้วนะคะ ขอน้ำยาด่วนเลย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเป็นเกมดีๆอีกหนึ่ง
ขอบคุณมากจริงๆอ่ะพี่ฟ้าเชิญทางนี้